อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้เป็นวันพระ แม่ครัวพา เอฟ ซี มาทำบุญเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ อาหาร เนาะค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้วันพระพา เอฟ ซี มาเฮ็ดบุญอ่ะมาทำบุญให้สบายใจ นะคะ การเฮ็ดบุญ บ่มีไผบังคับกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อจิตใจใส่ศรัทธามาหอดคอยหอดวัดหอดว่าหรือว่าถึงหอดบุญ โอ้ดอกบัวมาแต่สวนใดนี่ฮะ
บ้านนาอ้อม
บ่
บ้านนาอ้อมหนองหลวง
นาอ้อมหนองหลวง
โอ้ดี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  สวยสวย สวยซ้ำกันกับผู้เฮ็ดผู้เอามา แม่นผู้เอามาก็สวย
บางเที่ยว่าอยู่บ้านนาอ้อมมาเลยโอ้ยมันอยู่ใส่บ้านนาอ้อมนอกบ้านนี่ไม่ใช่
<laughs> อยู่วังไหนบ้านน้าอ้อมติ
หน้าอ้อมบ้านนั่นเราเลยเอิ้นหน้าบ้านนาอ้อม
เอออยู่วังได้บ้านนา
เอา
แล้วก็แม่คนท่าตั้งหน้าอ้อม
อ้อมนี่
นี่ค่ะพี่น้อง
ย่างอ๋อย
มาถามแม่วัดเพิ่นได้ยินข่าวว่าหมานหาสอง
จ้ามาหา
โอ
ว่ามันมันสิ้
สอง
ย
เป็นอัน อันม่วนล้อมอ้อมมีแตหน้าอ้อมมาสั่นมันบ่แม่นมันมีแต่หน้ายาว
<coughs> แม่ครัวพันซื้อหาสองล้างบ่ขึ้นบนบาดนี้ <laughs>
ซื้อทั้งล่างทั้งบนอยู่อันนี้
โอ้ย เอาบาดนี่ปูเฮาให้ไปแม่รอบนี่
บ่ทันได้ได้ถ้าถามเพิ่นโลดมื้อนี่
บ่
จ้า
อืม
ถ้าถามเพิ่นโลดมื้อนี่แต่ว่า
แต่
บ่ายๆเพิ่นสิไปชลบุรีว่าซั่น
เพิ่นว่าบ่
จ้า
เพิ่นว่าแล้วไปชลบุรี
อืม หมานหลายบ่
ก็บ่หลายก็
บาย
ติ
พอได้กินได้ทานนี่ล่ะพอได้ใส่วัดใส่ซื้อกับข้าวใส่วัดนี่ล่ะ
เออพ่อได้ซื้อกับข้าวกับน้ำใส่ โอ้เอาสาธุสาธุเด้ออ่ะผู้ใดมาร่วมบุญมื้อนี้
หลายๆรถก็ได้ซื้อได้กินมา
เออ
วัดมาว่าเฮานี่ล่ะ
ผู้ใดมาร่วมบุญมื้อนี้ <coughs> เอาสาธุเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ใจ พิมพ์ช่วง
เอออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ไอ้ โทรหากับบ่ติด
เอา
โทษตั้งแต่มันเบิดแบดอีก
อันนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิง
พิมพ์ช่วงบ่จ้าจ้าง
อ่าปูเฮ็ดห้องน้ำไปฮอดไส
ไปว่าเพิ่น
หนังให้เขา
แล้ว
อิ่มอันก้านก้อยก้อย
ตัว
อ่า
ฟันบ่ว่า
กระเบี้ยงอยู่บ่
มีหอดหนัง
ซั่น
ฮะ
พร้อมตัว
จังว่าเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ไปเบิงว่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำฮอดไสแล้ว อ่า
เพิ่นกูละละเรื่องเพิ่นเฮ็ดงาน
ได้บ่มา ได้มา
อ่า เดี๋ยวซ้ำเพิ่นแต่งผ้าขาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ว่าจังไดก็อิ่มก้อยฟันว่าซั่นข่อยว่า
บ่ได้อิ่มหรอก
ลูกบ่ขึ้นว่าซั่นไปน้องบัวลำพูว่ากันซื้อก้อยฟัน
อ่ะนี่มีแม่ซี่มา
การด้วยมาได้
อ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่วัดนี่ประจำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับอ่า อ่าแม่ขาวเฮาเพิ่นกะ อยากมาบวชมาหยังอ่า มาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จำศีลภาวนาได้
แม่นมาจำศีลภาวนาได้เพิ่นรับบ่ว่าแต่สิเป็นอ่าเป็นพระหรือว่าเป็นผู้หญิงก็มาบวชได้เด้ออยู่วัดนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาใครอยากมาบวชตัดกรรมตัดเวรมาได้หรือว่าใครอยากบวชประเสริมเสริมบุญบารมีได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นจะมีกุฏให้แม่ซี่อยู่ต่างหากกุฏให้พระอยู่ต่างหาก เพราะว่าอยู่นี่เพิ่น เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวอยู่ใน วัด ประจำเพิ่นก็ซื้ออาหารสดมาใส่ตู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากร่วมอาหาร กับข้าวกับน้ำอาหารสดเด้อ เอฟ ซี ผู้ใด เพิ่นอยากร่วม ซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้ในตู้นี่เพิ่นมีตู้ใหญ่นี่พี่น้องตู้แช่ เนี่ย ถ้าอยากซื้อหมูซื้อไก่หรือว่าซื้ออาหารสดร่วมได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่นบ่แม่
จ้า
อ่ะร่วมได้เนาะ
จ้า
อ่าไผอยาก
ไผมีศรัทธาจ้า
แม่นไผมีศรัทธาเนี่ยค่ะเพิ่นมีตู้ใหญ่
เฮ็ดกับข้าวคู่มื้อ
อ่า แม่นเพิ่นว่าพระเพิ่นหลายองค์เนาะ
ถ้าเพิ่นหลายก็ก็ไกลบ้านพร้อมแหม
แม่น แม่นมันมันไกลบ้านเนาะแม่เนาะ
จ้าวัดไกลบ้านบัดนี้ก็บ่มี
แม่นวัดไกลบ้านเฮาต้องเตรียมกับข้าวอาหารสดเข้ามาไว้
ต้องเตรียมอาหารคู่มื้อ
แม่น
อันเนี้ยนี่ไปตลาดคู่มื้อ
แม่นไผอยากร่วมซื้อกับข้าวได้เด้อ โทรมาหาแม่ครัวได้ฝากมาทางแม่ครัวก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอา สาธุผู้จิตใจใส่ศรัทธาเอาแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง
จ้าจ้า
อ่า ห้องน้ำปูเฮ็ดฮอดใสแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้าเอาถ้าเพิ่นไปส่งไปเบิ่ง
แม่นสิไปส้มไปเบิ่งห้องน้ำเพราะว่าผู้ร่วมเฮ็ดห้องน้ำผู้ร่วม อ่าทำบุญมากก็หลายคนคือกัน อ่ะ เอา นี่ค่ะพี่น้องแม่ครัวได้เดินทางมา ผู้ใดอยากร่วมสร้างพญานาค ร่วมได้เด้อพี่น้องเด้อ ร่วมสร้างพญานาคก็ร่วมได้อ่ะพอยากร่วมบุญฝากมาทางแม่ครัว นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวสิพามาเบิง ปู สร้างสร้างเพิ่นนี่ เฮ็ดฮอดไสแล้ว เนี่ยค่ะพี่น้องกุฏิ กุฏิเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับอ่า เอฟ ซี ผู้ร่วมสร้างนำแม่ครัวบ่ว่าสิเป็น สายด่วนมีที่มา หรือว่า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมสร้างนำแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะกุฏิ เรียบร้อยกว้างขวางมากค่ะพี่น้อง ที่นั่งเด่นประตูบันได ครบถ้วน นี่ค่ะพี่น้อง ครบถ้วน อ่ะ ไปเบิ้งห้องน้ำบัดนี้ อุปกรณ์ห้องน้ำตัวนี้เพิ่นสิมาปูห้องน้ำแม่ครัวสิสร้างห้องน้ำต่อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากร่วมสร้างห้องน้ำได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อ่านี่กุฏิคือเรียบร้อย นี่ค่ะ เอารอแต่มือถวาย มือถวายผู้ใดอยากร่วม ถวาย กุฏินำแม่ครัวมาได้เด้อพี่น้องเด้อ มาได้ นี่ค่ะ ห้องน้ำเนี่ยเพิ่นกำลังเตรียม อ่าอ๋อนี่ค่ะ พี่น้องนี่นี่ยังบ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้น เพิ่นกำลังสร้างอยู่ อ่ะนี่ค่ะ พี่น้องสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ด เดี๋ยวหอดไซหอดไซจังไดแม่ครัวรายงานให้พี่น้อง เอฟ ซี ทราบ เพิ่นยังบ่ทันปูกระเบื้องแต่ปูกระเบื้องข้างแล้วพี่น้องนี่อ่ะนี่ค่ะ พี่น้อง เอานี่ค่ะอ๋อเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอากำลังก่อสร้างอยู่อาจจะแล้วใส่ท่านงานอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่างานก็ยังอีกตั้งหลายมือสร้างเพิ่นก็อาจจะเร่งมือให้อยู่ ประตูก็เอามาแล้ว เอาไผอยากร่วมสร้างห้องน้ำนะแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อไปใส่มาใส่สะดวกสบาย อ่ะ มีกุฏิมีห้องน้ำเรียบร้อย อ่ะมือนี่แม่ครัวมาทำบุญวันพระแล้วก็มารายงานว่า เพิ่นเฮ็ดฮอดไสฮอดไสไปจังใดมาจังใดแล้วเนาะเดี๋ยวมือนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของผู้ใด เดี๋ยวฮอดบ้านเด้อหรือว่าปู่ริมน้ำสิได้ตัวเลขให้เฮาบ่มือนี้ถ้าได้ตัวเลขให้เฮามือนี้เดี๋ยวแม่ครัวจะลงไปพร้อมคลิปนี้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อเอาผู้ร่วมสร้างนำแม่ครัวก็สาธุเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ห้องน้ำจักสิเบิดหน่อยเบิดหลายแม่ครัวก็ยังบ่ทันได้รู้คือกัน เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้รวบรวมอ่าค่าเสียหายมาให้แม่ครัวเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะเอาคลิปนี้แม่ครัวสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำบุญตักบาตรแล้ว ถ้าได้ตัวเลขปู่ริมน้ำแม่ครัวก็สิ ลงให้พี่น้องเนาะอ่า ถ้าได้ตัวเลขปู่ริมน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปแม่ครัวสิพาไปใส่บาตรอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวเทียมแม่ครัวสิกลับมาจากวัดเนาะเทียมแม่ครัวสิกลับมาแต่วัดก็เลยสายเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาช้าดีกว่าไม่มาเด้เพิ่นว่า แม่ครัว มื้อนี้วันพระใหญ่ตัวพี่น้อง แม่น บ่ เอาค่ะพี่น้อง ขณะนี้แม่ครัวกำลังต่อสายกับเซียนอีสานใต้เด้อ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลพ่อ
ครับผม
ได้ยินบ่
ฮะ
ได้ยินบ่
ได้เห็นอยู่
บ่ เอาคือเป็นค่อยๆเสียงค่อยๆ
คอยบ่
บ่บ่บ่พ่อแห้งอยู่แห้งอยู่โอเคโอเค อันเออกลับจากวัดพ่ออันไปวัดนั่นเพิ่นเพิ่นสันเข่าสวยไหมพ่อ
อืมวันนี้ก็คิดอยู่
อืม
มันเป็นวันพระพอดี
แม่น เป็นวันพระพอดีบัดนี้พ่อโทรมาตอนนั้นเพิ่นพระกำลังสวดลูลูกก็เลย <laughs> อัน
อืม
ขอเรียนเวลา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะเขาว่างเบิดมืออยู่
ค่ะพ่อ เอา เอฟ ซี กะท่าท่าพ่อ อันโทรมากับพ้องกัน
อืม
ปันไดสิตามปันไดสิโอ้ยให้ออกจากวัดก่อนในถอนว่าสะดอก <laughs> เอาเริ่มเลยนะพ่อเฮาเนาะ
เดี๋ยวนี้คุยอยู่หลังไมค์แม่นบ่
หน้าไม่ค่ะ
หน้าไมค์ติอ๋อ
แมน
เอาความแล้วเสีย
สิบหกธันวาคม หกแปด เซียนอีสานใต้ อ่ะพี่น้อง ตอนนี้ขณะนี้อยู่ในสายกับเซียนอีสานใต้งวดที่ผ่านมาเซียนอีสานใต้ มาครบบนสูตรหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามวิ่งสอง มาครบบนสูตรสองห้า เจ็ดหกแปด วิ่งเจ็ด ห้ากับสองนี่คู่กันเลย แต่ว่าการประกบคู่ของเซียนอีสานใต้เพิ่นบ่จับหาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสายวิ่งสายแลนของเซียนอีสานใต้ก็ยังได้คือเก่าคือสองกับเจ็ดเข้าที่สอง สำหรับล่างเด่นล่างศูนย์หนึ่งสองเข้าที่สองอ่ะรอบนี้คือได้ยินว่าพ่อสิ อ่ามีกรณีพิเศษว่าจับคู่เลขล่างบ่พ่อ
แม่นจับคู่เลขล่างให้
อ๋อ งวดที่แล้วแสดงว่าพ่อจับถือแม่นบ่
จับถือแต่ว่าหังบ่ได้ส่งให้
โอเคบ่เป็นหยังบ่ท่านแต่สายเพราะว่าสูตรคำนวณมีได้ทุกงวด แม่นบ่พ่อ
แม่น
อ่ะโอเค
ว่า ที่ตามตลอด
เริ่มได้เลยพ่อ
อ้าวได้เลยเนาะ
แม่น
อ้าวเอาวิ่งบนก่อนเนาะ
ค่ะ
วิ่งบนห้าสาม
วิ่งบน ห้ากับสาม โอเค
เออจะจะเรียกวิ่งไว้ก่อนเด้อเมื่อ ได้พร้อมที่นัดจัด จับคู่ให้
อ๋อ ค่ะพ่อ
อ่าบัดนี้มาเด่นล่างบัดนี้
เด่นล่าง
สี่ห้าหก
สี่ ห้า หก
อ่าจับคู่สองตัวล่าง
ค่ะพ่อ
ห้าสี่สี่ห้า
ห้าสี่ สี่ห้า
ห้าหกหกห้า
ห้าหก หกห้า
อืมสี่คู่ซ้ำนี่
อ๋อ สรุปแล้วเป็นเลขสองคู่หนึ่งตัวนี้พ่อ
นี่สองคู่ที่กลับกันเท่านั้น
แต่กลับกัน อ๋อ
น่กลับกัน แต่ไผ่แสงสว่างของ เอฟ ซี เฮา เน้น ห้าหกหกห้า
คู่เดียว
เออห้าหกหกห้าให้กลับกันซ้ำนี่ละเจ้าที่กลับไปให้นั่นละ
ค่ะ ส่วนบนก็ยังบ่ทันน่ะตัดสรุปว่าเฮาสิเน้นตัวใดแม่นบ่พ่อ เอาเป็นมือพ่อจับคู่แม่นบ่
แม่ แม่นเดี๋ยวจะนัดมือจับคู่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ แสดงว่ารอบนี้พ่อยังบ่ทันได้ ว่างภายในสูตรหนึ่งสูตรสอง
แม่นยังบ่ทันได้วางดีพอ
อ่า มือมือพ่อสิจับคู่พ่อจังสิว่างสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็สิมาครบบน
แม่นสิจัดครบบนให้
แล้วก็จับคู่บน
จับคู่บน
อ๋อ สรุปแล้วนี่มาว่างบนเป็นแนวทางคือวิ่งไว้ก่อน
วิ่งไว้ก่อน
แล้วมาจับคู่พิเศษให้คือคู่ลาง
คู่ลาง
สรุปแล้วคลิปนี้นี่ อ่าว่างลางไว้ก่อน
วางลางไว้ก่อนสี่คู่
ค่ะ อ๋อ บนนี้มีมีแนวทางคือแนวโน้มคือว่าว่างเลขวิ่งให้พร้อม
แมนเลขวิ่งให้พร้อมเรียบร้อย
แต่ อ่า แต่ว่าสำหรับผู้รอมาครบบนก็คือรอวันที่ใดพ่อ
น่าสิเป็นประมาณสิบเอ็ดหรือสิบสองประมาณนี้แหละ
อ๋อ ก่อนหวยออกหลายมืออยู่ขันวางสันเนาะพ่อเนาะ
หลายมื้ออยู่เพราะว่าต้องเบิ่งอีกทีนึงว่าก็สินัดในช่วงอาทิตย์ที่ฮอดนี่คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าหมอไปหาหมอถ้าหมอบ่ให้กลับหมอให้อยู่รักษาตัวต่อสิรายงานให้ฟังอีกทีนึง
ค่ะพ่อ อาจจะเป็นเลี่ยนมือหรืออาจจะย่นมือหรืออาจจะไกลก็นั้น
แมน
อืม
เพราะว่ามันเวลาทั้งหมอทั้งหมอบุรีรัมย์เนี่ยคือโรงพยาบาลบุรีรัมย์เนี่ยคนมันหลายแล้วที่นี่มันเวลาที่คุยกันนะมันน้อยมาก
ค่ะพ่อ อืมถ้าถ้าพ่อสิไปหาหมอบางที่พ่ออาจจะว่างให้ก่อน
ก็เป็นได้เดี๋ยวไปเช็คทั้งหมดก่อน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บ่มีเวลาที่ได้คุยกันน่ะ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าช่วงนี้ไปนี่เนี่ยสิพยายามเบิ่งเลขให้มันชัดเจน
ค่ะพ่อ อันพ่อที่บ่ทันได้ว่างมาครบบนหรือว่ายังบ่ทันได้ว่างอ่า สูตรหนึ่งสูตรสองก็รอเบิ่งความชัดเจนซะก่อนแม่นบ่พ่อ
แม่น
อ่ะโอเค พี่น้องได้ยินนำกันเด้อ
แต่ขอ ไว้เลขล่างไปซื้อได้เลยเพราะว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ พี่น้อง ความมั่นใจเต็มร้านเปอร์เซ็นต์โอ้เลขสี่คู่หนึ่งซื้อเบิดคู่โตโลด
แม่นซื้อเบิดสุดโตก็บ่แปลกดอก
เลขสองคู่ซ้ำแม้แต่ว่าเฮาไปกลับกันซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
เออกลับกัน
อ่ะโอเคเอาขอบคุญขอบคุณค่ะพ่ออันหายไวๆเด้อพ่อเด้อ
เพราะว่าจะได้ ครับผม
ค่ะค่ะเอาเดี๋ยวจังไดลูกก็ทยอยถามข่าวไปเป็นมือๆไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคค่ะพ่อหวัดดีมากอ่ะหวัดดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ อ่ะพี่น้อง สำหรับเซียนอีสานใต้เนาะเพิ่นมาวางแนวทางคือเลขวิ่งไว้ก่อนเด้อ อ่าบนวิ่งห้ากับสาม เพิ่นให้ไปวิ่งไว้เลยห้ากับสามนี่ แต่ว่าสิอยู่หลักใดประมาณใดเพิ่นกับบ่ทันได้เน้นแต่ว่าการจับคู่ การสูตรหนึ่งสูตรสองเพิ่นจะมาว่างให้ก่อนหวยออกอยู่ประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสอง หรืออาจจะเร็วกว่านั้นหรืออาจจะช้ากว่านั้นเพราะว่าเพิ่นในเพิ่นกะอยู่ในการดูแลของหมออยู่เนาะเอาเฮาก็ต้องเห็นใจกันซึ่งกันและกัน เอาขอบบุญขอบคุณพอเซียนอีสานใต้ ที่พยายามส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัวแม่ครัวก็พยายามเร่งรัดว่าให้เพิ่น อ่ามา ออกคลิปให้เฮาไว้ๆอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็เร่งรัดบ่ได้เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในการดูแลของหมอเฮาก็ต้องเห็นใจเพิ่นเนาะ วิ่งบนห้ากับสาม เด่นล่างสี่ห้าหกจับคู่สี่ห้าห้าสี่ห้าหกหกห้าเน้นไปคู่เดียวคือห้าหกหกห้าสำหรับล่างเอาไปจับช่วยลอตเตอรี่ไว้กันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ อ่าเลขล่างของเซียนอีสานใต้ สำหรับสายวิ่งสายแลนวิ่งได้สองตัว แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่า สิอยู่ในตำแหน่งใดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอกว่าอยู่ในตำแหน่งหลักสิบหรือสิอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย เอาคลิปนี้แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ เอาพอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ให้พี่น้องเฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไสกะให้แคล้วคลาดปลอดภัยพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ